ขั้นตอนของการสมัครแอปทางรัฐหรือ super app นะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะคะ ให้เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ ของดาเนี่ยโทรศัพท์เป็นระบบ Android นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะให้กดตรงช่องค้นหาที่เป็นรูปแว่นขยายนะคะ และพิมพ์คำว่าแอปทางรัฐนะคะ แอปก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดคำว่าติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีไอคอนของแอปทางรัฐเนี่ยอยู่บนหน้าจอของเราแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะกดเข้าไปที่แอปทางรัฐได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดสมัครสมาชิกเข้าระบบตรงนี้ค่ะ ก็จะมีวิธีการสมัครอยู่ 3 อย่างคือ สมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชน สมัครทางรัฐด้วยไทย ID สมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นนะคะ ดาจะเลือกสมัครด้วยบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ถ้าต้องการสมัครต่อให้ติ๊กเลือกตรงนี้ค่ะ และกดยอมรับค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเริ่มสแกนหน้าบัตรค่ะ ถ้ามี pop-up เด้งมาแบบนี้นะคะ ให้กดขณะใช้แอปค่ะ เพื่ออนุญาตให้แอปทางรัฐนั้นถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้วางบัตรประชาชนของเรานะคะ ให้อยู่ในกรอบนี้นะคะ ตอนที่สแกนเนี่ยต้องไม่มีสิ่งใดมาบังบัตรประชาชนนะคะ และก็ให้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ ระบบก็จะทำการสแกนบัตรอัตโนมัติค่ะ เมื่อสแกนหน้าบัตรประชาชนเสร็จแล้วเนี่ยให้สแกนด้านหลังของบัตรด้วยนะคะ ก็ให้เรานะคะเอาวางไว้ในกรอบนี้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นค่ะจะมีข้อมูลบนบัตรประชาชนของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เช็คความถูกต้องได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดไปขั้นตอนถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเริ่มสแกนใบหน้าค่ะ ให้ใบหน้าของเราอยู่ในกรอบนะคะ ไม่ใส่หมวกหรือว่าแว่นกันแดดนะคะ หรือสิ่งใด ๆ ที่ปิดบังใบหน้านะคะ และให้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ ตอนที่เราสแกนใบหน้านะคะ ให้เราทำตามคำแนะนำที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ และเมื่อสแกนสำเร็จให้ตั้งรหัสผ่านนะคะ กดตรงช่องนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านได้เลยค่ะ รหัสผ่านต้องไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษร มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 ตัว มีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัวนะคะ ตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วให้กดยืนยันค่ะ และก็ให้เราทำการตั้งรหัสพิน 6 หลักค่ะ ให้เรากดตกลงตรงนี้ค่ะ และก็ใส่รหัสพิน 6 หลักนะคะ และก็ใส่รหัสพิน 6 หลักอีกครั้งค่ะ เพื่อยืนยันรหัสพินนะคะ พอสมัครสำเร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ ให้กดคำว่าเริ่มใช้งานค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเมนูต่างๆ ของแอปทางรัฐนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการสมัครแอปทางรัฐหรือ super app นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ